เทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาพบเทพาสิทธิ์ตัวแทนเครือข่ายเหยื่อเมาแล้วขับใช้เวลาที่หลายคนหยุดเพื่อเดินทางกลับบ้านขับรถไปที่ด่านต่างๆวันละ5ด่านกับเพื่อนตัวแทนเครือข่ายเหยื่อเมาแล้วขับในเขตจังหวัดนนทบุรีเพื่อรณรงค์ให้ผู้ขับขี่รถทุกประเภทตระหนักถึงอันตรายจากการเมาแล้วขับซึ่งเขาเป็นคนหนึ่งในผู้ที่ได้รับผลกระทบถูกคนเมาชนจนต้องอัมพาตครึ่งตัวเมื่อ 28 ปีก่อนเขาอยากเห็นการแก้ปัญหานี้อย่างจริงจัง
เป็นเหยื่อเอง เกิดจากคนเมาชนครับ เกิดคนเมาชนเมื่อตอนอายุ 25แล้วก็ทำให้สลบไป3 เดือน แล้วก็พิการเป็นอัมพาตครึ่งท่อนถึงแต่ตรงนี้ถึงนี้ไม่รู้สึกเลยนะครับ ตั้งแต่หน้าอกปลายเท้าก็ควบคุมการขับถ่ายไม่ได้ ก็เห็นถึงปัญหาของความพิการที่เกิดจากคนเมาแล้วขับ ก็ไม่อยากให้ใครตกเป็นเหยื่อของคนเมาแล้วขับครับ ก็อยากให้เพิ่มกฎหมายอีกครับนะครับ เพราะว่าภาษีที่เกิดขึ้นจากน้ำเมาเนี่ย มันยังน้อยอยู่นะครับผมว่ายังน้อยอยู่ เพราะว่าการที่จะมาชดเชยตรงนี้นะครับ ทั้งทรัพย์สินทั้งเรื่องชีวิตนะครับ แล้วก็ทรัพยากรของประเทศเราภาษีเราเนี่ย ผมว่าไม่คุ้มกัน
ไม่ต่างจากคุณรสสุคนทาจำปาสมาคมคนพิการนนทบุรีเธอบอกว่าพี่ชายก็เสียชีวิตจากคนเมาแล้วขับแต่ปัญหานี้ยังไม่หมดไปในสังคมไทย เฉพาะปี 2567 ก็เกิดความสูญเสียจากผู้ที่ดื่มแล้วขับสูงถึง 207 คนเฉลี่ยชั่วโมงละ 1 คน
อยากให้กฎหมายแน่นกว่านี้ค่ะ เวลาเมาเนี่ยค่ะ แบบถ้าจะเสียค่าปรับมันก็คงแบบก็จ่ายไปแล้วก็แบบเรื่องเงียบไปอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อยากให้มีกฎหมาย หนัก ตระหนักมากกว่านี้ด้วยค่ะ
ปีนี้กรมการปกครองก็ออกมาตรการเชิงรุกเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. 2568 โดยกำชับทุกฝ่ายเป็นแบบอย่างที่ดีด้านวินัยจราจร ออกตรวจสถานบริการซื้อขายแอลกอฮอล์พร้อมรายงานผลดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุตามแบบรายงานให้กรมการปกครองทราบผ่าน Google Form ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจชุมชนในตำบลออมเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีโดยนายกอบต.ออมเกร็ดบอกว่าในช่วงเทศกาลแม้จะมีการสังสรรค์ของประชาชนแต่ก็ได้ประชาสัมพันธ์พร้อมกำชับประชาชนอย่างใกล้ชิดลดปัญหาดื่มแล้วขับ โดยด่านชุมชนเป็นอีกกำลังหลักในการเข้มงวดตรวจตรา
เราจะตั้งจุดเดียวณตรงวัดศรีทองนี่นะครับซึ่งตั้งเป็นประจำทุกปี ก็จะเป็นทางทีม ปกครองผู้ใหญ่บ้านกำนันซึ่ง ช่วยกันดู ตั้งเวรเป็นประจำทุกหมู่ ก็สลับกันไปครับก็ จะช่วยกันบอกกล่าวหรือเห็นอะไรที่มันจะทำให้สุ่มเสี่ยงในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุก็จะช่วยพูดคุยหรือก็ให้ขับขี่โดยปลอดภัยให้ระมัดระวังมากขึ้น
และด่านรองสำหรับที่ว่าถ้า เหตุใกล้บ้าน สมมุติฝั่งท่าอิฐอันนี้มันอ้อมเกร็ดคนละฝั่งกันเขามีแบบเหตุอะไรเงี้ยก็มาแจ้งที่นี่ได้ แต่ถ้าว่าจะไปตั้งจุดด่านกลางถนนไม่ได้ตั้ง เป็นด่านรองที่ว่าใครมีเหตุอะไรก็มาแจ้งของ ที่เราอยู่อันนี้ที่ว่าเป็นด่านรอง ค่ะมีเหตุรถชนกันหรือรถล้ม อะไรก็แบบนี้อะค่ะ
สถิติข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุทางถนนจากศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนพบส่วนใหญ่มักเกิดในพื้นที่หมู่บ้านชุมชนผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่หมู่บ้านชุมชนและจักรยานยนต์เป็นพาหนะที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิตมากที่สุด การมีด่านชุมชนที่คอยแนะนำตักเตือนพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนนทั้งการเน้นการสวมหมวกนิรภัยเตือนคนเมาและให้คาดเข็มขัดขณะขับรถ หรือไม่ใช้มือถือขณะขับในช่วงเทศกาลเป็นอีกเครื่องมือที่จะลดความเสี่ยงและความสูญเสียได้ ค่ะถือว่าปัญหาอุบัติเหตุทางถนนเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่จะต้องมีการป้องปรามและที่สำคัญนั้นด่านชุมชนนะคะถือเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยนะคะที่จะห้ามปรามลูกหลานของตัวเองเนี่ยแหละค่ะที่จะดื่มแล้วไปขับขี่บนท้องถนนอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของความเร็วแม้ว่าด่านชุมชนที่ผ่านมาจะทำหน้าที่ก็จริงนะคะแต่ว่ามันก็ยังมีช่องว่างอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าอาศัยแค่ความสัมพันธ์นะคะในการที่จะช่วยให้บอกลูกหลานเท่านั้นแต่ว่าไม่สามารถที่จะ จับหรือว่าจะปรับได้นะคะดังนั้นการทำงานร่วมมือกับตำรวจโดยเฉพาะด่านที่เป็นด่านหลักบนถนนสายหลักจึงเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่สามารถทำให้อุบัติเหตุลดลงได้ที่ผ่านมานะคะเมื่อช่วงเช้านี้ยังมีการประชุมที่ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนก็มีการพูดคุยว่าแนวโน้มหลังจากวันนี้เป็นวันที่ 6 แล้วแนวโน้มของสัดส่วนอุบัติเหตุนั้นลดลงไป20%นะคะแต่ปัญหานี้ยังไม่ได้จบไปนะคะเนื่องจากว่ามันยังต้องมีนโยบายที่จะต้องสานต่อเพราะต่อจากนี้เราต้องลดคนเสียชีวิตให้ได้มากที่สุดค่ะ อุบัติเหตุทางถนนสะสมในช่วง 6 วันนะคะ จะพบว่าข้อมูลจากศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2568 ในช่วง 6 วันที่ผ่านมายังพบนะคะว่ายานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงที่สุดก็คือรถจักรยานยนต์ คิดเป็นร้อยละ 83.32 ขณะที่อุบัติเหตุทางถนนสะสมในช่วง 6 วันของการรณรงค์ตั้งแต่วันที่ 11 เมษายน ถึง 16 เมษายน 2568 เกิดรวมนะคะอยู่ที่ประมาณ 1,377 ครั้ง มีผู้บาดเจ็บรวม 1,362 คน ผู้เสียชีวิตรวม 200 คน คุณผู้ชมคะจังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตตายเป็นศูนย์มี 15 จังหวัด ขณะที่จังหวัดเกิดอุบัติเหตุสะสมสูงที่สุดได้แก่จังหวัดพัทลุงนะคะ 52 นะคะครั้งนะคะจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดได้แก่ลำปาง 56 คน และจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดได้แก่กรุงเทพมหานครจำนวน 16 คนค่ะ นอกจากนี้นายแพทย์ธนพงศ์จินวงศ์ผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนได้วิเคราะห์ว่าปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ปีนี้อุบัติเหตุลดลงอาจมีส่วนมาจากการที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนมีการเข้มงวดจริงจังค่ะการทำงานร่วมถือว่ามีส่วนสำคัญไม่ว่าจะเป็นมหาดไทยตำรวจมีด่านชุมชนด่านหลักแล้วก็ด่านรองบนถนนสายหลักสายรองแต่มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้แต่ละจังหวัดต้องเข้มข้นขึ้นมากกว่าเดิมก็คือเรื่องตัวเลขของผู้ที่เสียชีวิตจะต้องรายงานให้ครบถ้วนนะคะและระบุสาเหตุให้ชัดเจนเพื่อนำมาวิเคราะห์แก้ปัญหาขณะที่การทำงานนอกจากนี้อาจจะต้องเน้นบูรณาการร่วมกันแบบนี้เพื่อลดปัญหาให้ได้อย่างจริงจังค่ะ
ผ่านมาใน6วันเนี่ยต้อง ดูแนวโน้มแล้วตัวเลขก็ มีแนวโน้มที่ลดลงนะทั้งอุบัติเหตุทั้งจำนวนการบาดเจ็บทั้งจำนวนการเสียชีวิตนะโดยเฉลี่ยก็ลดลงมาเกือบ 20% นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสัญญาณที่ดีฮะคราวนี้ถ้าไปวิเคราะห์ลึกลงไปจะพบว่าการลดลงเนี่ยมันก็จะ เป็นการลดลงในช่วงการเดินทางเนี่ยเยอะเยอะสุดนะฮะเพราะว่าช่วงการเดินทางเนี่ยข้อมูลจากคมนาคมก็บ่งชี้ว่าคนทยอยออกเร็วส่วนหนึ่งแล้วก็บางส่วน ยังไม่กลับนะฮะยังตกค้างอยู่ ก็ยังอยู่ที่ภูมิลำเนาอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่คนยังไม่ได้เดินทางเยอะอีกส่วนหนึ่งก็คือคน เข้าไปใช้ใน ระบบเดินทางอื่นอย่างเช่น ระบบรางนี่เพิ่มขึ้นมาเกือบ 30% หรือรถสาธารณะที่เพิ่มขึ้นมา 7% เพราะฉะนั้นการใช้รถส่วนบุคคล ก็ลดลงในภาพรวมนะครับแต่พอช่วงฉลองเนี่ยก็ข้อมูลก็ลดลงนะฮะก็พบว่าคน การในช่วงฉลองเนี่ยต้องขอบคุณทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ ในครั้งนี้มี การบังคับใช้กฎหมายที่เพิ่มขึ้นนะฮะในภาพรวมเพิ่มขึ้นทุก ความเสี่ยงเลยฮะทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องดื่มขับเร็วเรื่องของการขับทำผิดกฎหมายอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้ภาพรวมของช่วงฉลองก็ลดลงอีกเหมือนกันนะครับเพราะงั้นโดยรวมๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าในครั้งนี้นะครับ มีทิศทางที่ดีขึ้นแต่นี้ก็มีข้อสังเกตอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะ มีในส่วนของปริมาณคนที่ เดินทางออกและคนที่ออกมา สังสรรค์หรือคนที่ออกมาเล่นนะเล่นน้ำหรืออะไรต่างๆปีนี้มีตัวเลขที่บ่งชี้ว่ามีตัวเลขที่ลดลงอันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะฮะที่มาประกอบด้วยครับ
สำหรับวันนี้นะคะประชาชนส่วนใหญ่ยังคงเดินทางกลับกรุงเทพมหานครและจังหวัดนะคะต่างๆนะคะแต่ว่าก็ยังมีบางส่วนนะคะที่ลาหยุดยาวเนื่องจากว่ายังอยู่ในพื้นที่หากจะเดินทางเนี่ยนะคะทางภาครัฐเขาขอกำชับให้ดูแลสภาพร่างกายนะคะตนเองรวมถึงการใช้รถใช้ถนนตรวจเช็คสภาพรถแล้วก็ไม่ทำพฤติกรรมเสี่ยงนะคะไม่ว่าจะเป็นการขับรถเร็วการตัดหน้ากระชั้นชิดและการปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดค่ะซึ่งช่วงวันที่ 18 ถึง 20 เมษายนนี้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางนั้นจะยังคงมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางพื้นที่นะคะผู้ขับขี่อาจจะต้องระมัดระวังเพิ่มนะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้เอาไว้ด้วยระหว่างเดินทางค่ะ คุณผู้ชมคะจริงๆแล้วนะคะปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุทางถนนแม้จะมีแนวโน้มลดลงก็จริงนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่มันยังเป็นปัญหาหลักก็คือเรื่องของการเมาแล้วขับค่ะคุณผู้ชมลองสังเกตนะคะว่าปีนี้เนี่ยมันมีการเน้นย้ำเรื่องมาตรการอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยค่อนข้างมากเขาสังเกตนะคะนโยบายที่เขาทำร่วมกันในปีนี้ที่ต่างออกไปจากปีก่อนๆนั่นก็คือการจับมือกันอย่างจริงจังไม่ว่าจะเป็นตำรวจที่มีการสั่งการจากเบื้องบนนะคะรวมถึงมีการสั่งการไปจนถึงทางด้านของท้องถิ่นร่วมกับการทำงานร่วมกับภาคเอกชนองค์กรนะคะขณะเดียวกันหน่วยงานภาครัฐก็พยายามรวบรวมข้อมูลนะคะอุบัติเหตุรวมถึงกำชับของคนในพื้นที่การใช้ข้าราชการในพื้นที่ค่ะตรวจกำชับรณรงค์เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ทำให้อุบัติเหตุในช่วงเทศกาลนั้นลดลงแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าหลังการเกิดอุบัติเหตุนะคะที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะเราไม่มีการที่จะกำชับอย่างเข้มขัด ดังนั้นแต่ละวันก็อาจจะทำให้มีผู้สูญเสียเพิ่มมากขึ้นจริงๆแล้วประเทศไทยนั้นจะต้องไปถึงเป้าอยู่ที่ประมาณ 12 คนต่อแสนประชากรที่เสียชีวิตนะคะลดให้ได้ครึ่งหนึ่งจากที่ 17,000 คน 18,000 คนต่อปีต้องให้ได้เหลือ 6,000 คนต่อปีนี่คือเป้าหมายหลักที่เราจะต้องทำก่อนปี 2570 นะคะที่เราไปลงนามไว้ไม่เช่นนั้นแล้วนะคะเราอาจจะไม่ทันการก็เป็นได้ค่ะเรื่องนี้จะเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะคะเพราะแนวโน้มของปัญหาอุบัติเหตุประเทศไทยยังไปไม่ถึงเป้าหมายนักนะคะการเน้นย้ำเรื่องนี้นะคะต้องเน้นไปจนถึงชุมชนอย่างน้อยๆจะต้องมีการกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำงานเรื่องอุบัติเหตุมากยิ่งขึ้นค่ะ